โอ้โหเป็นตาสะออนครับพี่น้องครับ งามมากครับพี่น้องโอ้โหเหลืองอลามเลยครับ ดูครับดูครับแต่ละรวง โอ้ยเป็นตาสะออนครับพี่น้องครับเต็มไปหมดเลยครับท้องนา สวยจริงๆครับ เอาเดินเดินเลาะดูครับ โอ้โหนี่ ยังก็เอาข้าวมากองวางไว้เลยนะครับ งามอะไรเช่นนี้ ป๊าดรวงนะ รวงข้าวรวงข้าว ดูครับ นี่แหละเขาเรียกว่าทุ่งรวงทอง ใบเลี้ยงนะครับใบเลี้ยงยังตั้งอยู่เลย นี่ครับใบเลี้ยงนะครับ แต่ข้าว สุกแล้ว โอ้โหดูครับ ให้ดูรายละเอียด
เอาเป็นพี่คะ
โอ้ย มันจะอ่อนซอน
ผัด รสสะเตอเทศเนี่ยเป็นสับอะนะคะ
มันเยอะมากเลย โอ้โห
สามนะคะสาม
อือหือ
ที่อะค่ะ แล้วก็กบทอดกระเทียมสามที่
โอ้ยอะไรจะงามขนาดนี้ หอมมะลิเบอร์5ครับพี่น้องครับดูครับ
มานี่เขารออยู่
โอ้โหดูครับดูครับรวงข้าว อย่างงาม โอ้ยเป็นตาสะออนแท้เนี่ย <laughs> โอ้ยอย่างงามอย่างงามอย่างงาม งามมากเลยอ่ะ ไปดูรวงใกล้ๆสิ ดูครับพี่น้องครับดูเอาเองครับ มันจะงามขนาดนี้ โอ้โหดูครับ เหลืองอลามเต็มทุ่งเลย โอ้โห เจ้าของบอกงามมากเลย ใช้กิ่งทองใบหยกนะครับ หว่านใบหยกครั้งเดียว หว่านใบหยกครั้งเดียวนะครับแล้วก็พ่นกิ่งทอง ยังไม่เคยใช้ ยาเคมีหรืออะไรผสมใดๆเลย โอ้ ตาอ่อนซอนครับพี่น้องครับ <laughs> นี่ ดูครับดูครับ รวงอะไรจะงามขนาดนี้ โอ้ อ่อนซอนอ่อนซอนหลาย